วันนี้เราจะมาต่อวงจร Hybrid คอนโทรล Speed DC Motor ควบคุมด้วย Arduino UNO R สาม ครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะครับ มี volume นะครับหนึ่งอันนะครับ แล้วก็สายจัมป์นะครับสี่สายครับ แล้วก็ พอร์ต ยู เอส บี ครับหนึ่งสายครับ แล้วก็มีวงจร Arduino UNO R สาม หนึ่งวงจรครับ แล้วก็วงจรไฮบริดแบบสมบูรณ์ครับ แล้วก็มี มอเตอร์ครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ครับ ก็สุดท้ายครับโน้ตบุ๊กครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ เราจะเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ อันนี้เราจะเอาสายจัมป์นะครับมาต่อกับ วงจร ไฮบริดแบบสมบูรณ์ก่อนนะครับ สายสีดำผมจะ ทำจะใส่กับช่องกาวนะครับ นี่นะครับ มันจะมีช่องกาวนะครับ สายสีดำผมจะใส่กับช่องกาวนะครับ แล้วก็ผมจะเอาสายสี เทานะครับ มาใส่กับช่อง ถัดมากับช่องกับช่องกาวครับ ช่องยาว นี่นะครับ เราจะเอามาใส่กับช่อง อี เอ็น ทับ พี ดับเบิลยู เอ็น นะครับ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สายสีแดงครับ เราจะเอามาใส่กับ อ่า เอ็น สอง ครับ ใส่กับ เอ็น สอง นะครับ สายสีเขียวเราจะเอาใส่กับ เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น หนึ่ง ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะเอามาเสียบกับวงจร Arduino นะครับ สายสีดำครับ เอา ใส่กับช่องกาวครับ สีดำใส่กาวครับ เราจะต่อตามวงจรที่เราเขียนเขียนเขียนไว้เลยครับ คือสายสีดำจะเอาใส่ใส่กาวนะครับ ออกมาจากอันนี้นะครับ ออกมาจากวงจร อ่าไฮบริดนะครับ แล้วก็สายสีเทาครับ สายสีเทาที่ออกมาจาก วงจรไฮบริดที่ออกมาจากช่อง อี เอ็น ทับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เราจะมาใส่กับช่องสามนะครับ ที่เราเขียนไว้นะครับ นะครับ ใส่กับช่องสามครับ แล้วก็สายสีแดงนะครับ เราจะเอามาใส่กับช่องเก้านะครับ จาก เอ็น สอง ครับ เราจะเอามาใส่กับช่องเก้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็สายสีเขียวครับ ออกมาจาก เอ็น หนึ่ง ครับ เอาเอามาใส่กับช่องแปดครับ นะครับ จับใส่ช่องแปดนะครับ ต่อไปเราจะเอา volume นะครับ มาใส่มาเสียบใส่กับ วงจร Arduino นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ สายสีน้ำเงินใส่ห้าโวลต์ครับ นี่ครับ แล้วก็สายสีดำครับ สายสีดำเสียบใส่กาวครับ แล้วก็สุดท้ายครับ สายสีส้มครับเสียบใส่ เอ ศูนย์ นะครับ นี่ครับ เอ ศูนย์ ครับ ครับ ต่อไปเราจะเอาจะป้อนไฟใส่วงจรอะแดปเตอร์ เออบ่แม่นครับ ต่อไปเราจะป้อนไฟใส่วงจร H-bridge แบบสมบูรณ์นะครับ ด้วยอะแดปเตอร์นะครับ นี่อันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับ จับใส่นะครับ คือเราจับสายไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟตัวนี้นะครับ ไฟก็ป้อนเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบวงจร H-bridge แบบสมบูรณ์ก่อนนะครับ ก่อนเอาไปใส่กับมอเตอร์นะครับ เริ่มทดลองกันเลยนะครับ ครับผมเริ่มทดลองกันเลยนะครับ นะครับจับ ยู เอส บี ใส่กับบอร์ด Arduino ครับ แล้วก็เสียบใส่กับนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบโค้ดก่อนครับ ครับ ครับผมและนี่ก็คือหน้าเป็นหน้าตาของโค้ดเรานะครับ ที่เราต้องได้ใช้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนที่สำคัญนะครับของโค้ดนะครับ บรรทัดที่สองนะครับนี่นะครับบรรทัดที่สองนี่มันจะเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ ที่มาจาก volume นะครับ นะครับ บรรทัดนี้นะครับบรรทัดที่สองครับ บรรทัดที่สี่นะครับบรรทัดที่สี่มันจะเป็นเอ่อเป็น เป็น ซี ดับเบิลยู นะครับ ที่เสียบเสียบใส่กับช่องแปดนะครับ ของ Arduino นะครับนี่ครับ อันนี้มันจะเป็น ซี ดับเบิลยู ที่เสียบใส่กับช่องแปดของ Arduino ครับ เป็น in หนึ่งนะครับ in หนึ่งเราเสียบใส่กับช่องแปดนะครับ in สองนะครับ บรรทัดที่ห้านะครับ in สอง ซี ดับเบิลยู นะครับ เราจะเสียบใส่ที่ช่องเก้านะครับ บรรทัดที่หกนะครับ บรรทัดที่หกมันจะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ มันจะเป็น pulse width mod นะครับ เสียบใส่ที่ช่องสามครับของ Arduino ครับ นี่นะครับเสียบใส่ที่ช่องสามของ Arduino ครับ โค้ดของผมมันจะอ่านยากนิดหน่อยนะครับ เพราะมันไม่ขึ้นเป็นบรรทัดนะครับ ของใครที่ขึ้นเป็นบรรทัดก็จะอ่านง่ายครับ บรรทัดที่สามสิบสองนะครับ เอ่อผมจะอ่านแต่ส่วนที่สำคัญนะครับ ส่วนที่ต้องได้เปลี่ยนแปลงนะครับ บรรทัดที่สามสิบสองนะครับนี่นะครับบรรทัดที่สามสิบสองนะครับของใครที่ขึ้นเป็นบรรทัดมันจะขึ้นเป็นเลขสามสิบสองอยู่ข้างหน้าเลยครับเป็นเลขหนึ่งสองสามเลยนะครับ แต่ของผมมันไม่ขึ้นเป็นเลขนะครับ ของใครที่ขึ้นเป็นเลขจะง่ายครับ บรรทัดที่สามสิบสองนะครับมันจะเป็น มอเตอร์ forward push นะครับก็คือเป็นมอเตอร์หมุนหมุนตามนะครับหรือมอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับตอนนี้นะครับ forward push นะครับ ผมจะ ผมตั้งค่าเป็นเลขหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมตั้งเป็นเลขหนึ่งนะครับตั้งไว้เป็นเลขหนึ่งครับ บรรทัดต่อมาครับบรรทัดที่สามสิบสามครับสามสิบสามกับสามสิบสี่มันจะป้อน high low ครับบรรทัดที่สามสิบ สามสิบสามนะครับของผม in หนึ่งของผมป้อนเป็น high ครับ in สองป้อนเป็น low ครับ high นี่คือติดนะครับ low ดับนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สามสิบเก้าครับ บรรทัดที่สามสิบเก้าคือ มอเตอร์ backward push นะครับ คือเป็นมอเตอร์หมุนกลับนะครับหรือเป็นมอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ผมตั้งผมตั้งค่าเป็นเลขสองนะครับ แล้วบรรทัดต่อมาครับบรรทัดที่สี่สิบกับสี่สิบเอ็ดนะครับก็ป้อนเป็น low high ครับบรรทัดที่สี่สิบผม in หนึ่งผมป้อนเป็น low ครับ in สองป้อนเป็น high ครับก็จะเป็นศูนย์กับหนึ่งครับเป็น ดับกับติดนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สี่สิบหกครับนี่ครับบรรทัดที่สี่สิบหกเป็น stop motor push ครับนะครับเป็น stop motor push ผมตั้งค่าเป็นเลขศูนย์นะครับ คือเป็นการหยุดมอเตอร์นะครับอันนี้ stop motor นี่คือเป็นการหยุดมอเตอร์ครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาครับ บรรทัดที่สี่สิบเจ็ดกับสี่สิบแปดนะครับก็จะ เป็นการป้อน low นะครับบรรทัดที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ก็เป็น in หนึ่งผมป้อนเป็น low นะครับ in สองก็ป้อนเป็น low เหมือนกันครับเพราะว่าอันนี้คือการ stop มอเตอร์นะครับมันก็จะไม่ติดนะครับ มอเตอร์ก็จะไม่ติดนะครับถ้ากดเป็นเลขศูนย์นะครับ ตรวจสอบโค้ดแล้วก็ run โค้ดครับ ครับ นี่นะครับถ้าอ่าเดี๋ยวเราจะมาลอง ลองกดเลขหนึ่งเลขสองเลขศูนย์ดูนะครับเพราะว่าเลขหนึ่งนี่นะครับเราจะมากดที่ตรงนี้นะครับตรงกดเข้าไปนะครับ มันจะมา ขึ้นเป็นแบบนี้นะครับถ้าเรากดเป็นเลขหนึ่งนะครับไฟไฟมันจะติดอยู่ที่อ่าไฟหลอดสีส้มไฟหลอดสีเหลืองนะครับนี่นะครับ สายมันอาจจะหลวมนิดหน่อยนะครับมันก็จะกระกระพริบกระพริบนิดหน่อยนะครับอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าสายมันหลวมนิดหน่อยนะครับ แล้วถ้าเรากดที่เลขสองนะครับ นี่ครับ กดที่เลขเลข นะครับกดที่เลขสองครับแล้วก็ enter ครับ ไฟมันจะมาติดอยู่ที่อ่า ไฟหลอดสีแดงนะครับ นะครับสายมันอาจจะหลวมอาจจะเป็นแสงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสายมันหลวมครับและถ้าเรากดที่เลขศูนย์นะครับ ครับถ้าเรากดที่เลขศูนย์นะครับ ไฟมันจะดับนะครับ กด enter ครับ กดที่เลขศูนย์นะครับ ไฟมันจะดับทั้งสองดวงเลยนะครับ ทั้งสีแดงกับสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอามอเตอร์มาเสียบใส่กับ สาย ไฟของสายสีแดงกับสีเหลืองนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองเอามอเตอร์มาต่อกับวงจร H-bridge ครับ สายสีดำผมจะเอาไว้ข้างข้างบนนะครับ ใส่กับช่องบนนะครับ แล้วก็สายสีแดงนะครับ ผมจะเอาใส่กับช่องล่างนะครับจับใส่ช่องล่างนะครับ ครับเดี๋ยว นี่นี่นะครับเราได้ต่อ มอเตอร์ใส่กับ วงจร H-bridge แล้วนะครับ นี่ครับถ้าเดี๋ยวเราจะทดสอบมอเตอร์กันนะครับ กดไปที่ตรง ตรงมุมมุมขวาสุดนะครับ ที่มันจะเป็น เป็นแว่น ขยายอยู่ตรงนี้ครับกดเข้าไปครับ มันจะมาเป็นหน้านี้ครับ เหมือนกับเมื่อกี้ครับ ถ้าเรากดหนึ่งนะครับ มอเตอร์มันมันจะหมุนนะครับ มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าแล้วก็ นี่คือเราจะ นี่เราจะมาอ่าควบคุมการหมุนช้ากับหมุนเร็วนะครับ ที่อ่า volume นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะหมุนช้าครับ นะครับ การหมุนช้าหมุนเร็วครับ ควบคุมด้วย volume นะครับ นะครับ แล้วก็เราจะมาลองใส่เลขสองดูนะครับ นะครับกดที่เลขสองนะครับ มอเตอร์มันจะ หมุนตามเข็มนันนาฬิกานะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ปรับความเร็วความช้าได้นะครับ ของ volume นะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเราจะให้มอเตอร์หยุดนะครับ กดที่ศูนย์นะครับ ที่เลขศูนย์นะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับสำหรับวงจร Hybrid คอนโทรล Speed นะครับ DC Motor ควบคุมด้วย Arduino UNO R สาม นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์วิสาปัญญานะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ที่คอยให้คำชี้แนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ